สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Daily Dose เรื่องฟุตบอลที่อยากให้คุณรู้ เรื่องราวของอันโตนิโอ คอนเต้กับท็อตแนม ฮ็อตสเปอร์นั้นเป็นประเด็นที่สื่อในต่างประเทศนั้นพูดถึงกันเป็นอย่างมากนะครับ Daily Dose เองก็อยากจะชวนทุกคนครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเรื่องนี้สักเล็กน้อย ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเวลาที่คุณผู้ชมได้ชมคลิปนี้ คอนเต้นั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในฐานะผู้จัดการทีมของสเปอร์อีกแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่ากระแสการโดนปลดนั้นมาแรงเหลือเกิน สิ่งที่คอนเต้พูดนั้นมันถูกหรือเปล่า คอนเต้พูดเอาไว้แบบนี้ครับ จนถึงตอนนี้ผมพยายามปกปิดสถานการณ์ แต่ตอนนี้ไม่ ผมเห็นนักเตะที่เห็นแก่ตัว ผมเห็นนักเตะที่ไม่ต้องการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และไม่มีหัวใจ ซึ่งหลังจากผลงานที่ย่ำแย่ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ในเกมที่เสมอกับเซาแธมป์ตันไป สาม ประตูต่อ สาม เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทั้งๆที่สเปอร์นำถึง สอง สกอร์ ในเวลาที่เหลืออีกไม่กี่นาที แต่สเปอร์ทำสามคะแนนหลุดมือครับ เหลือไปแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น ทำให้คอนเต้นั้นออกมาตำหนิผู้เล่นของตัวเอง ต่อหน้าสาธารณะสำหรับผลงานที่ย่ำแย่ของพวกเขา คอนเต้นั้นให้สัมภาษณ์แบบพุ่งเป้าชัดเจนเลยครับไปที่นักเตะของทีม จากประสบการณ์ของผม ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณอยากจะลุ้นแชมป์ ถ้าคุณอยากจะสู้ คุณต้องปรับปรุงเรื่องนี้ และในเรื่องนี้ผมบอกคุณได้เลย ในตอนนี้มันตกต่ำมากๆ ผมเห็นนักเตะ สิบเอ็ด คนเล่นเพื่อตัวเอง เรามีนักเตะ สิบเอ็ด คนที่เดินลงสนาม ผมเห็นนักเตะที่เห็นแก่ตัว ผมเห็นนักเตะที่ไม่อยากจะช่วยเหลือกัน และไม่ใส่หัวใจลงไป ผู้คนหลายคนบอกว่ายังเหลืออีก สิบ นัดให้เล่น บางคนบอกว่าเรายังสู้ได้ สู้เพื่ออะไรกับสปิริตแบบนี้ ทัศนคติแบบนี้ ความมุ่งมั่นแบบนี้ เราสู้เพื่ออะไร อันดับ เจ็ด อันดับ แปด อันดับ สิบ อย่างนั้นเหรอ คอนเต้ไม่ได้แค่ออกมาตำหนิลูกทีมแรงๆผ่านสื่อนะครับ คอนเต้ยังคงทิ้งเรื่องไว้ให้คิด ซึ่งเป็นเรื่องที่แฟนบอลโดยเฉพาะแฟนบอลของสเปอร์เองคงต้องเก็บไปคิดด้วยนะครับว่ามันจริงหรือเปล่า โดยคอนเต้พูดถึงการที่ทีมไม่ประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันตลอด ยี่สิบ ปีหลัง โดยแชมป์ล่าสุดของสเปอร์ก็คือแชมป์ลีกคัพในปี สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด ในยุคของกุนซือคอนเต้รามอส ตลอด ยี่สิบ กว่าปี พวกเขาไม่เคยได้แชมป์อะไรเลย เพราะอะไร ถ้าพวกเขาอยากจะเป็นแบบนี้ต่อไป พวกเขาอาจจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมก็ได้ เปลี่ยนได้อีกหลายคนเลย แต่สถานการณ์มันจะไม่เปลี่ยนหรอก เชื่อผมเถอะ คำพูดแบบนี้คล้ายๆกับอ้อมไปหาฝ่ายบริหารเหมือนกันนะครับ โดย ยี่สิบ ปีที่คอนเต้ว่าไว้นั่นคือการบริหารภายใต้ การนำของ ดานิเอล เลวี ยี่สิบ ปีของ ดานิเอล เลวี กับสเปอร์ใช้กุนซือไปถึง สิบ คนด้วยกันนะครับ สิบ คนที่ว่านั้นไล่ตั้งแต่เกล็น ฮอตเดิล ชักซองตินี มาร์ตินโยล คอนเต้ รามอส แฮร์รี่ เรดแนป อังเดวิลัสโบอาส ทิมเชอร์วูด มอริซิโอ โปเชตติโน โจเซ่ มูรินโญ่ นูโน เอสโปซิโต ซานโต และอันโตนิโอ คอนเต้ ก็ต้องดูครับว่าฝ่ายบริหารจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร และที่สำคัญ คอนเต้พูดเหมือนกับว่าหาฝ่ายสนับสนุนให้ตัวเอง นั่นคือประโยคที่คอนเต้พูดเอาไว้ว่า มันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้สำหรับแฟนบอลด้วย พวกเขาติดตามเราจ่ายเงินซื้อตั๋ว และได้เห็นทีมนี้อีกครั้งที่มีผลงานแบบนี้ ซึ่งมันยอมรับไม่ได้ เราต้องคิดถึงเรื่องนี้ให้มาก ที่สำคัญครับ การที่คอนเต้ออกมาพูดใน timing แบบนี้นะมันเหมาะเจาะเหลือเกินนะครับ timing ที่กำลังจะเบรก FIFA Day โดยคอนเต้ออกมาโจมตีทีมของตัวเองในช่วงที่กำลังจะเบรกทีมชาติครับ ซึ่งแน่นอนว่ามีเวลาให้คิด กว่า สิบ วันด้วยกันนะครับ ซึ่งทำให้สเปอร์นั้นมีเวลาที่จะตัดสินใจทำอะไรได้มากเลยนะครับ ซึ่งการไล่ออกคงเป็นสิ่งที่สเปอร์เลือกจะทำจากการคาดการณ์ของหลายๆฝ่ายนะครับ จะว่าไปแล้วถ้าไปดูสถิติของคอนเต้กับทีมนั้นก็ถือว่ายังไม่ย่ำแย่จนถึงต้องไล่ออก หรือว่าจะต้องลาออกนะครับ โดยในฤดูกาลนี้นั้นคอนเต้คุมทีมในลีกไปแล้ว ยี่สิบแปด เกม จำนวนนัดนั้นเท่ากับการที่คอนเต้เข้ามารับตำแหน่งเมื่อต้นฤดูกาลที่แล้วนะครับ ที่ ยี่สิบแปด เกมเท่ากัน แม้จะไม่ชนะเท่าเดิมนะครับ ฤดูกาลที่แล้วชนะไป สิบเจ็ด เกมจาก ยี่สิบแปด เกมนะครับ ฤดูกาลนี้ชนะไปแค่ สิบห้า เกม ค่าเฉลี่ยแต้มนั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด แต้ม น้อยกว่าเดิมที่ทำได้ สองจุดศูนย์ศูนย์ แต้มต่อเกม ซึ่งก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งที่น่าคิดก็คือสิ่งที่คอนเต้พูดออกมานั้น พูดออกมาเพื่อตัวเองหรือเปล่า ทำไมผมถึงคิดแบบนั้น สัญญาของคอนเต้กับสเปอร์ครับที่เซ็นกันไว้ที่ สิบแปด เดือนนับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่ากับว่าสัญญาของเขานั้นจะหมดลงในซัมเมอร์นี้ ด้วยสถานการณ์ของสเปอร์ครับที่ไม่มีลุ้นถ้วยรางวัลอะไรแล้วนะครับ นั่นเท่ากับว่านี่จะเป็นการคุมทีมสโมสร โดยไม่มีรางวัลติดมือครั้งแรกของคอนเต้นับตั้งแต่สร้างชื่อในการคุมทีมยูเวนตุส คอนเต้กำลังหาทางลงให้ตัวเองเพื่อให้ภาพลักษณ์ในการคุมทีม การการันตีชื่อคอนเต้นั้นประสบความสำเร็จยังอยู่กับตัวเอง โดยการโทษไปที่นักเตะท็อตแนมฮอตสเปอร์หรือเปล่า นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมเองก็อดสงสัยไม่ได้นะครับ สิ่งที่คอนเต้พูดออกมาแบบวัดใจครับ เพียงเพราะเห็นแก่ตัว หรือเห็นแก่สโมสรตราไก่แห่งนี้ คอนเต้จะเป็นเหมือนกุนซือคนก่อนๆที่เข้ามาแล้วจากไป แล้วสเปอร์ก็จะเป็นเหมือนวันก่อนๆที่บนตู้โชว์ยังคงไร้ถ้วยรางวัลอีกเช่นเดิม คงเป็นที่คำตอบของแต่ละคนแล้วนะครับ ว่าสิ่งที่คอนเต้พูดนั้น มันจริงหรือไม่ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน Daily Dose เรื่องฟุตบอลที่อยากให้คุณรู้